นี่คือ ห้า ท่าที่โค้ชปูแน่นร้องขอเลยนะครับว่ามือใหม่อย่าหาทำเลยนะครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอก ห้า ท่าหลักๆครับ ที่มือใหม่ หรือว่าคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการฝึกมากพอครับ หรือว่าไม่ได้มีเทรนเนอร์นะครับผม อย่าเพิ่งทำนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าคือคุณห้ามทำตลอดชีวิตนะครับ ไม่ใช่นะครับ แต่คุณจะต้องอาศัยประสบการณ์ในการฝึก มีการพัฒนาความแข็งแรง แล้วก็มีคนสอนจริงๆนะครับสำหรับทั้ง ห้า ท่านี้ครับผมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำในตอนที่คุณไม่มีทักษะหรือไม่มีความแข็งแรง หรือไม่มีคนสอนจริงๆครับผม โอกาสที่คุณจะบาดเจ็บมันมีสูงมากๆเลย ซึ่ง ห้า ท่านั้นจะเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในท่าที่หนึ่งครับผมนั่นคือท่า barbell good morning นั่นเองครับ ซึ่งท่านี้ครับผมครับหลายๆคนเนี่ยไปเจอในอินเทอร์เน็ตมา แล้วก็ไปเจอว่าแบบเอ้ยมันช่วยให้หลังล่างแกนกลางลำตัวก้นแล้วก็ hamstring ของเราเนี่ยมันทำงานพร้อมกันเฮ้ยมันก็ดีนี่หว่างั้นลองทำดูดีกว่า อีกอย่างหนึ่งอ่ะเวลาทำในยิมเนี่ยมันดูเท่ด้วยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความแข็งแรงไม่มากเพียงพอ คุมฟอร์มได้ไม่ดีนะครับผมและที่สำคัญคืออาจจะทำเร็วเกินไป หรือไม่มีประสบการณ์ในการฝึกครับคุณจะเจอว่าคุณปวดหลังอย่างเดียว แต่คุณจะไม่ได้ประโยชน์อย่างอื่นเลยครับผมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสาย advance ครับท่านี้เนี่ยก็คือควรจะหลีกเลี่ยงนะเนื่องจากว่าความเสี่ยงที่คุณจะบาดเจ็บหลังส่วนล่างมันมีเยอะมากจากการใช้ท่านี้ครับ เนื่องจากว่ามันมีแรงแบกแล้วก็คุณจะต้องงัดตัวเนี่ยขึ้นมาครับหลายคนสงสัยว่าแล้วแบบไอ้ท่า barbell good morning เป็นไงครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ คือการชึบ แบกบาร์ขึ้นไปใช่ไหมครับ ลักษณะนี้เนาะนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ฟอร์มของเขานะคือความกว้างของเท้าเท่าไหร่ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าครับ และเราจะทำการพับสะโพกโน้มตัวมาด้านหน้านะครับ ให้ตัวขนานพื้นครับ เสร็จแล้วก็ยืนขึ้น นะครับนะครับ ถ้าเกิดว่ามองจากด้านข้างคือผมจะพับสะโพกใช่ปะแล้วก็โน้มตัวลงไปนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ขึ้นมา นี่คือทำผมทำแบบฟอร์มแบบถูกต้องเป๊ะๆเลยนะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ท่านี้นะครับผมเสี่ยงต่อการใช้กล้ามเนื้อหลังล่างแบบโคตรโคตรนะครับผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งจึ๊บ ทำเองยังเสียวเองเลยเอางี้ดีกว่านะครับ อันเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะไม่ควรทำอย่าเพิ่งทำครับรอให้คุณแข็งแรงก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้คนที่มีประสบการณ์ในการฝึกท่านี้จริงๆครับผมมาบอกคิวในการฝึกของคุณดีกว่าว่าวิธีการฝึกที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ประโยชน์จากการฝึกพวกกลุ่มกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างครับผมให้คุณไปฝึกท่า back extension คุณจะได้ประโยชน์มากกว่าการใช้ท่า barbell good morning ครับและนี่คือท่าแรกที่ผมไม่แนะนำให้มือใหม่ทำตอนที่คุณยังไม่พร้อมนั่นเองครับครับและมาในท่าที่สองครับที่มือใหม่ยังไม่ควรทำนะครับผมนั่นคือท่า guillotine press นั่นเองครับผมท่า guillotine press เนี่ยนะครับมันคือการที่แบบเราใช้บาร์เบลในการฝึกครับท่านี้นะครับมีงานวิจัยด้วยนะบอกให้ว่าท่านี้นะครับกระตุ้นกล้ามเนื้ออกได้ดีมากๆเลยครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับมือใหม่ก็คือมือใหม่ครับผมนะครับความแข็งแรงประสบการณ์ในการฝึกยังไม่ดีครับท่านี้มีความอันตรายกับคุณอย่างมากเลยทีเดียวครับผมโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วฝึกท่านี้เพียงคนเดียวครับวิธีการฝึก guillotine press มันเป็นแบบนี้ครับคือ เราไปนอนลงไปฮะแล้วเราจะจับเนี่ยนะครับจับบาร์ในลักษณะจะจับกว้างครับก็คือใช้ wing ด้านนอกใช่ไหมนะครับอันนี้ไม่ได้สอนฟอร์มให้ทำให้ทำเองนะเว้ยอันนี้คือทำให้ดูว่าแบบเฮ้ยเขาทำกันยังไงนะครับอย่าไปหาทำกันเด้อนะครับเสร็จแล้วก็จับแบบนี้ใช่ไหมนะครับ เวลาเราทำ bench press ใช่ไหมครับเวลาที่เรา bench press เราจะทิ้งบาร์ลงมาเนี่ยที่แนวราวนมของเราอันนี้คือเป็นฟอร์ม bench press ที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น guillotine press ผมไม่ได้บอกว่ามันผิดนะคือมันถูกต้องเลยครับสำหรับการฝึกนี้มันกระตุ้นกล้ามเนื้ออกได้จริงครับก็คือมันจะจับแบบนี้จับกว้างใช่ไหมครับ และ กางศอกออกทิ้งบาร์นะครับผมผ่อนบาร์ลงมาอยู่ที่คอของเรามันถึงได้ชื่อว่า guillotine press ไงนะครับมาที่คอปุ๊บนะผมแล้วดันออกไป นะครับฟอร์มนี้ผมบอกเลยนะเนี่ยขนาดใช้บาร์นะครับผมยังรู้สึกถึงกล้ามเนื้ออกของผมเนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะครับผม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าแบบท่านี้นะครับจริงๆแล้วมันก็ควรโดนไหล่หน้าแต่ว่ามันกลายเป็นว่ากล้ามเนื้ออกเนี่ยทำงานนะครับ อึ๊บตึ้มนะครับอ่านะครับผม อันเนี้ย ถ้าทำเล่นๆขำๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าโหลดน้ำหนักขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วคุณไม่มีความแข็งแรงและอยู่เพียงตัวคนเดียวคุณจะเจอแบบนี้คือ ผมว่าทุกคนนะนึกภาพออกแล้วว่าเป็นยังไงนะผมคือลงมาเออแรกๆก็ดีอยู่หรอกนะครับพอหลังๆเริ่มหมดแรงครับ ปัญหาของบาร์เบลคือเวลาเก็บเนี่ยมันเก็บลำบากนะครับถ้าเกิดอยู่คนเดียวนะครับ มันจะกลายเป็นว่าบาร์เนี่ยนะครับมันหล่นมาที่คอของคุณปุ๊บนะครับและถ้าเกิดว่าน้ำหนักนะครับ ที่คุณโหลดเข้าไปเนี่ยนะผมมันหนักมากพอที่จะกดหลอดลมของคุณเนี่ยคุณร้องไม่ออกเลยนะครับคุณจะร้องเรียกใครไม่ได้เลยวิธีการที่จะเคลียร์บาร์ออกนะครับก็คือเราจะต้องแบบเหมือนเทตัวของบาร์ออกไปใช่ไหมครับแต่เมื่อมันมีตัวของบาร์มาปิด airway เราอะนะครับเรี่ยวแรงมันหายไปจริงๆถ้าเกิดว่าใครเคยจมน้ำหรือว่าเคยโดนแบบล็อกคอเนี่ยโดนเพื่อนล็อกคอเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบมันอ่อนแรงยวบยาบไปหมดเลยครับผมดังนั้นครับมือใหม่ ถ้ายังไม่แข็งแรง ถ้าประสบการณ์ยังไม่ดี อย่าหาทำนะ guillotine press ผมรอให้คุณเก่งก่อน หรือถ้าเกิดอยากลองทำหา spotter หรือว่าคนมาช่วย save แล้วลองดูว่าเออเล่นได้ไหมนะแต่คำแนะนำผมนะ bench press ไปเหอะ ได้กล้ามอกเหมือนกันโอเคป่ะนะครับเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่ สาม คืออะไรครับผมไปครับและมาในท่าที่ สาม ที่มือใหม่อย่าเพิ่งทำนะครับผมอย่าเพิ่งหาทำแล้วนะครับคือท่า dumbbell skull crusher ครับถ้าใครแปลภาษาอังกฤษได้เนาะนะครับจะรู้เลยว่าท่านี้นะครับผมมันคือท่าบี้กะโหลกนะครับผมจริงๆเราไม่ได้บี้กะโหลกจริงแล้วนะครับมันคือการที่เราใช้ดัมเบลนะครับผมอ่าจับแบบนี้ฮะ แล้วก็ล้มตัวลงนะครับแล้วเราจะพับตัวของข้อศอกลงมา ให้ดัมเบลอยู่ข้างศีรษะครับแล้วก็ยกขึ้น นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับถ้ามองจากด้านข้างคือเหมือนดัมเบลเนี่ยนะครับมันเข้ามาบี้กระโหลกผมใช่ไหมเหมือนทุบกระโหลกผมอยู่บุ้มแบบนี้เนาะนะครับซึ่งเป็นท่าที่กระตุ้นกล้ามเนื้อ triceps ได้ดีมากๆนะครับผมคือคนที่เล่น weight อะผมผมว่าส่วนใหญ่อะทุกคนอะเล่นเป็นกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่นะครับกล้ามเนื้อ triceps ของคุณเนี่ยยังไม่แข็งแรงมากพอและคุณไม่เข้าใจฟอร์มในการฝึกของมัน และที่สำคัญคือไม่ได้มีใครมาสอนคุณเป็นจริงเป็นจังนะครับโอกาสที่ดัมเบลเนี่ยนะครับมันจะตีหน้าคุณเนี่ยมันมีสูงมากเนื่องจากว่าอะไรรู้ป่ะนะครับมุมมันเสี่ยงมากครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีการไกด์ในส่วนของการเคลื่อนไหวนะครับให้ตัวของดัมเบลเนี่ยมาอยู่ข้างศีรษะนะครับ มันจะทำให้คือเนี่ยมันจะทำให้แบบเหมือนดัมเบลเนี่ยมันมาเข้าหน้าได้เลยนะปักเข้ามาเนี่ยนะครับผมถ้ามันหล่นปักเข้ามานะโอ้โหคุณเอ้ยนะครับ <laughs> นึกภาพเอาเองแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอาจจะต้องไปเกาหลีกันเลยทีเดียวนะครับหรือถ้าเกิดว่าแบบคุณแบะแขนออกคือกลัวมากแบะแขนออกนะครับโอกาสที่เอ็นข้อศอกเนี่ยจะฉีกอ่ะก็มีนะครับผมแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวของดัมเบลเนี่ยมันจะลงมาตีหน้าเรานั่นเองครับดังนั้นครับผมถ้าเกิดว่าจะฝึกนะครับแนะนำว่าให้เริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อน และฝึกใน movement ที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคือหาเพื่อนที่เล่น weight training เป็นหรือเทรนเนอร์ที่อยู่แถวๆนั้นครับผมขอคำแนะนำจากเขาให้เขาช่วยดูฟอร์มให้ ให้เขาช่วย save ให้ อันนี้จะปลอดภัยสำหรับคุณที่สุด พอคุณฝึกเป็นแล้วค่อนข้างแข็งแรงแล้ว คุณค่อยทำด้วยตัวของตัวเองก็ยังได้ครับผมครับไม่ได้ห้ามให้ทำนะ มันทำได้ท่านี้มันเจ๋งมากๆ แต่ถ้าเกิดว่ายังใหม่มากๆอยู่ ความแข็งแรงยังไม่ดีอยู่แต่ไปเห็นในอินเทอร์เน็ตนะผมแล้วมาทำเองเนี่ยนะอันนี้ไม่แนะนำเลยครับผมเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่ สี่ คือท่าอะไรครับครับและมาในท่าที่สี่ครับซึ่งท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ผมโปรดปราน แล้วก็ชอบมันมากๆครับแต่ยังไงก็ตามครับผมมือใหม่นะครับหรือมือกลางที่ยังมีความแข็งแรงไม่มากเพียงพอครับอาจจะยังไม่เหมาะกับท่านี้เนอะนะครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณจะทำท่านี้นะ ผมแนะนำว่าไปทำท่าอื่นจะดีกว่านะครับผมท่านั้นมีชื่อว่าท่า single leg press นั่นเองครับวิธีการคือมันจะเป็นแบบนี้ครับผมคือเราจะ นั่งบนตัวของ leg press ใช่ปะนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราจะทำการยันตัวของอุปกรณ์เนี่ยออกไปนะครับปึ๊บนะครับ แล้วเราก็จะผ่อนลงมาปึ๊บนะครับ และดันนะครับ คือมันเทพมากๆตรงที่ว่าเราใช้ขาเพียงข้างเดียวเนี่ยในการยกใช่ปะ มันก็เจ๋งดีตรงที่ว่า quadriceps เนี่ยทำงานได้ดี ก้นทำงานได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหลังส่วนล่างครับท่านี้คือช่วยให้ขาของคุณเนี่ยพัฒนาได้แบบดีไม่แพ้กับคนที่แบบหลังปกติเลยนี่คือโคตรดีจริงๆนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามือใหม่ นะครับมาใช้อุปกรณ์ leg press ตัวเนี้ยนะครับผมตัวใหญ่ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็คือแบบเฮ้ยโค้ชปูแน่นมันบอกเว้ยบอกว่าถ้าปวดหลังล่างก็คือมาเล่นท่านี้ได้ มันช่วยขามันดีทำให้ก้นทำงานด้วย อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้แบบมีความเสถียรกล้ามขาก็ใหญ่ได้ ไม่แพ้กับคนที่แบบร่างกายปกติก็มาทำกันนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งทำนะครับ เนื่องจากว่าถ้าคุณไม่แข็งแรง หรือคุณมีนิสัยชอบ lockout lockout คืออะไร lockout คือการ ที่คุณทำขาตรงแนวแบบนี้นะผมดันออกไปตรงแนวกึ๊บขาตึงเป๊ะแบบนี้นะผม ถ้าคุณมีการโหลดน้ำหนักเข้าไปนะครับ คุณจะเจอเลยว่าคุณเนี่ยเจ็บ เจ็บเข่าแบบเจ็บปื๊ดเข้าไปเลยเนื่องจากว่าแรงต้านทั้งหมดน้ำหนักทั้งหมดมันถูกบดเข้าไปที่ข้อต่อของขาเพียงข้างเดียวเท่านั้นครับผมนะครับและถ้าเกิดว่าคราวหามยามซวยจริง ๆ ขึ้นมานะครับคุณโหลดน้ำหนักเยอะเกินไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับผม ขาคุณหักได้เลยนะนี่คือบอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมถ้าจะฝึกท่านี้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่า ให้คุณไปฝึกท่า single leg lunge จะดีสักกว่าครับผมนะครับทำให้ขาของคุณเนี่ยทำงานได้ดี hamstring ก้นแกนกลางลำตัวนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือใครที่มีปัญหาเรื่องของการปวดหลังครับท่านี้ก็ช่วยสำหรับคนที่ปวดหลังได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นท่า single leg press เมื่อไหร่แล้วก็นะครับผม คุณต้องแข็งแรงระดับหนึ่งแล้วนะครับ คุณถึงจะค่อยมาฝึกได้เนาะนะครับผมเพราะว่ามันคือเป็นท่าที่เทพจริงๆแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่แข็งแรง ผมก็จะยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราดันไปเนี่ยนะครับต้องสมาธิดีจริงๆ เวลาที่เราผลักออกไปใช่ป่ะนะครับ ขาเราต้องงอนิดนึงนะครับ แม้แต่ผมเองเนี่ยนะครับผมผมยังต้องใช้สมาธิในการ control นะครับ โดยที่ผมจะระวังไม่ให้มีการ lockout เนื่องจากว่าเวลาที่ผมฝึกจริงเนี่ยผมมีการโหลดน้ำหนักเข้าไปด้วยนะครับผมห้าสิบหกสิบโลอย่างเงี้ยนะครับ เวลาถีบออกไปเนี่ย ผมต้องมีสติมากพอในการที่แบบงอเข่าไว้ เพราะถ้าเกิดว่าผมดันออกไปปึ้งนะครับน้ำหนักทั้งหมดมันจะบดเข้าข้อเข่าของผมนะครับผม ถ้าเกิดว่าแบบเฉเอียงอะไรเนี่ยคือแบบข้อต่อก็มีปัญหาเอ็นเข่าก็มีปัญหา ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเจ็บเข่าแล้วนะผมผมบอกเลยว่ายาวกว่าจะรักษาหายกันนะครับ ดังนั้นมือใหม่อย่าหาทำนะสำหรับท่านี้นะผมรอให้แข็งแรงก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่ ห้า คืออะไรครับผมไปไปดูกันเลยครับมาในท่าที่ห้าครับผมท่าสุดท้ายที่ผมร้องขอเลยนะว่ามือใหม่เนี่ยนะครับถ้าคุณไม่มีคนที่อยู่ใกล้ๆที่ฝึกท่านี้เป็นครับ อย่าเพิ่งทำนะผมให้คนเข้ามาสอนคุณดีกว่า เพราะว่าผมเจอมือใหม่ หรือแม้แต่มือกลาง หรือแม้แต่แบบคนที่แบบเก่งมากๆแล้วครับ ฝึกท่า deadlift เนี่ยนะครับผมคือมีอาการบาดเจ็บหลังส่วนล่าง ส่วนใหญ่แล้วเจอกันเกือบทุกคนนะผมสำหรับคนที่แบบลองฝึกเอง คือตอนแรกเนี่ยนะครับพอไม่มีคนสอนเนี่ยนะครับเวลาที่เราฝึกท่านี้ใช่ป่ะนะครับความเสี่ยงของมันเนี่ยนะครับที่เราจะใช้ตัวของหลังล่างเนี่ยมันเยอะมาก ต้องบอกก่อนนะ การฝึกท่า deadlift ครับผมคิวในการฝึกของมันเนี่ยโคตรเยอะมันมีรายละเอียดเยอะครับผมนะเพราะว่าคุณจะต้องทำการแบบเหมือน คุณต้องพับสะโพกให้เป็นก่อน hinge สะโพกให้เป็นใช่ไหมครับเสร็จแล้วคุณต้องเรียนรู้ที่จะทำให้ตัวของ hamstring กับก้นทำงานพร้อมกันนะครับคุณต้องใช้ lat และผมใช้ปีกในการล็อกตัวของบาร์ไว้และล็อกลำตัวของคุณไว้ให้ตั้งตรงโอเคไหมครับคุณจำเป็นจะต้องทำศีรษะให้เป็นแนวเดียวกับลำตัว ไม่แหงนหน้า คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้การเก็บลมในท้อง เพื่อทำการปกป้องแกนกลางลำตัวของคุณดังนั้นคิวในการฝึกเนี่ยนะครับผมคือมันใช้ต้องแฮมก้นแกนกลางนะครับปีกล็อกทั้งทุกอย่างไว้นะครับผมเสร็จแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นในคิวเดียวคือขึ้นมาปึ้มแบบนี้โดยการใช้ตัวของกล้ามเนื้อก้นบีบเข้าไปครับ องศาต่างกันเพียงองศาเดียว คุณใช้หลังล่างในการงัดมันขึ้นมาทันทีทันใดนะครับ และหลายหลายคนครับผมที่ผมเห็นในยิมนะครับ ใช้หลังล่างงัดนะครับผมมือใหม่นะใช้หลังล่างงัดครับผมบางทีเนี่ยนะครับผมต้องส่งเทรนเนอร์เนี่ยครับไปแบบสอนเขานะผมซึ่งบางทีก็แบบมีการเคอะเคอะเขินเขินกันแต่ว่าอย่างน้อยคือให้เทรนเนอร์เนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้แนะนำหน่อย ว่าจริงๆเนี่ยคิวการฝึกมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีแบบเหมือนเขินกันบ้างมีแบบว่าเหมือนเลิกฝึกไปเลยบ้างอะไรนะครับผมคือต้องบอกก่อนนะนะถ้าเกิดว่ามาเจอพวกเราที่เรียวยิมครับพวกเราไม่ได้เข้ามาขิงไม่ได้เข้ามาขายคอร์สครับผมแต่เราต้องการให้คนทุกคนที่อยู่ในยิมของเราฝึกได้เป็นและฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะได้อยู่กับพวกเรายาวๆ ผมต้องการให้เกิดสิ่งนี้มากกว่ากับเรียวยิมของเรานะผมดังนั้นครับฝากไว้ด้วยนะอย่ากลัวเทรนเนอร์ของเรานะครับผมเทรนเนอร์ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยจริงๆเนาะนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฝึกท่า deadlift นะผมคือคิวในการฝึกจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นโซนนี้นะครับคือคุณต้องเก็บรายละเอียดตั้งแต่แบบเหมือนการวางเท้าอะความกว้างของเท้าก็ต้องเท่าหัวไหล่ใช่ไหมครับตัวของบาร์เนี่ยอยู่ใต้ปลายเท้าของเรานะครับตัวของบาร์จะอยู่ใกล้กับหน้าแข้งของเราเวลาที่เราพับตัวของไปเนี่ยนะครับคือแขนความกว้างเท่าหัวไหล่ใช่ป่ะนะครับล็อกทุกอย่างครับผมใช้ปีกล็อกนะผมเก็บศีรษะเกร็งหน้าท้องนะครับเตรียมตัวใช้แฮมกับก้นนะครับผมคือคิวแรกใช้แฮมใช่ป่ะคิวสองใช้ก้นเป็นแกนกลางบีบหลังปึ้มขึ้นมานะครับผมไม่ใช่บีบหลังนี่บีบก้นนะครับพับลงมา touch and go ผ่อนปุ๊บ touch and go อันนี้คือฟอร์ม deadlift ที่แบบมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำผิดแม้เพียงแค่คิวเดียวนะครับแม้เพียงแค่คิวเดียวอย่างเดียวครับผมนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณทำแบบสองจังหวะคืองึกงึกเงี้ยนะครับคืองึกแล้วก็แบบใช้หลังหรือหลังโค้งมาหน่อย คุณล็อก lat ได้ไม่ดี หรือว่าคุณแหงนหน้าเนี่ยนะครับผมปัญหาเกิดขึ้นกับแนวกระดูกสันหลังของคุณทั้งหมดนะครับดังนั้นนอกจากประสบการณ์การฝึกความแข็งแรงแล้ว คุณควรต้องมีคนที่เล่นเวทเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นเทรนเนอร์ก็ได้ครับ เป็นเพื่อนของคุณน่ะที่แบบ deadlift เป็นแล้วที่ออกกำลังกายเก่งแล้ว ก็ให้เขามาแนะนำคุณดีกว่าว่า ควรต้องฝึกอย่างไร เก็บคิวให้ได้ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะฝึกครับผมนะครับ พยายามเรียนรู้ movement การเคลื่อนไหวและการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องก่อน แล้วคุณค่อยมาฝึก อาจจะดูจุกจิกยุ่งยากนะครับผม แต่ว่าทำคลิปนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจริงๆ เนื่องจากว่า เห็นคนบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือใหม่นะครับผม จากการฝึกท่าเหล่านี้เนี่ยก็หลายเคสแล้วนะครับผม ก็เลยเอามารวบรวมนะครับ แล้วก็เอามาบอกให้กับทุกคนทราบว่าจริง ๆ แล้วคุณสามารถฝึกได้ แต่ว่าคุณจะต้องมีประสบการณ์ความแข็งแรง และคนเข้ามาสอนคุณจริง ๆ นั่นเองครับผมนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับอยู่วงจอโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับทำได้นะ แต่ว่าต้องแข็งแรงก่อนเด้อ แล้วต้องมีคนสอนด้วยนะ